กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณช่อเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูความคิดเห็นของคุณรังสิมันต์โรมกันหน่อยนะคะ ที่อยากจะเรียกร้องไปถึงคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม อย่านิ่งดูดายกับเรื่องแบบนี้ คือคุณโรมบอกการที่คำวินิจฉัยของศาลออกมาเช่นนี้เนี่ยนะคะ มันยากมากที่สังคมจะเห็นด้วย แม้กระทั่งคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณช่อในหลายเรื่อง ก็ออกมาพูดค่ะว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะรับไหว อ่ะ ก็อย่างเช่น คุณเอ๋แบบนี้เป็นต้นน่ะนะคะ ที่มองว่าแบบ คือคำว่ามาตรฐานทางจริยธรรมนี่มัน กว้าง มันแบบไร้ขอบเขตซะเหลือเกิน อะไรอะไรมันก็ดูจะ ผิดมาตรฐานทางจริยธรรมไปได้ซะหมดน่ะนะคะ และคุณโรมบอกเป็นหนึ่งคนนะ ที่ร้องไปยังคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม ว่ามีผู้พิพากษาบางคนมีพฤติกรรมที่มีความผิดร้ายแรง จนถึงวันนี้ ก็ยังทำหน้าที่เป็นศาลได้อยู่ ทั้งที่ข้อหาที่ผมร้องไปเนี่ยร้ายแรงกว่าเยอะ อะไรคือมาตรฐาน อะไรคือความเป็นธรรม หรือสุดท้ายแล้วเพียงเพราะเราคือพรรคก้าวไกล เพราะคุณช่อคือพรรคอนาคตใหม่ เลยอาจจะทำให้มีการดำเนินการบางอย่างที่ร้ายแรงกว่า คือเอาจริงๆอ่ะในสังคมเราก็เห็นอะไรที่มันดูจะผิดมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ เช่น สวธานีอ่อนละเอียดแบบเนี้ย กรณีตั้งคนสนิทให้ไปดำรงตำแหน่งนู้นนี้นั้น แล้วถามว่าผิดมาตรฐานทางจริยธรรมไหม ก็ไม่ผิด สวกิตติศักดิ์รัตนวราหะแบบนี้ กับอีแค่ตักเตือนก็ยังไม่ตักเตือนเลยนะคะสำหรับคณะกรรมการจริยธรรมของวุฒิสภา หรืออ่ะอย่างกรณีของพลตำรวจเอกพัชรวาทอ่ะอันนั้นอาจจะบอกว่าคำสั่งคสช.ยกเลิกไปแล้ว เอากรณีของบอส คดีบอสกระทิงแดงแบบนี้ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบที่ปปช.ชี้มูลความผิดแม้จะไม่ผิดวินัยร้ายแรงแต่ถามว่ามันผิดมาตรฐานทางจริยธรรมไหมคะ คือถ้าจะเอามาขีดเส้นกันจริงๆอ่ะแอนว่ามันก็เข้าข่ายได้อยู่นะ แต่ถามว่ามันมันเป็นอะไรไหม ก็ไม่เป็นก็ยังเป็นรัฐมนตรีได้เลยนะ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้มันก็พูดยากนะคะ คุณโรมเนี่ย บอกว่าการกระทำที่ไม่เคยมีคำตัดสินของศาลว่าผิดหรือไม่ผิด การกระทำที่เกิดขึ้นมานานแล้วก่อนเป็นสส และเป็นการกระทำก่อนที่จะมีมาตรฐานทางจริยธรรมด้วย ซึ่งหากจะให้ป้องกันเรื่องลักษณะเช่นนี้ มันก็เป็นเรื่องยากที่จะมีการป้องกัน เพราะมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยไม่ได้เขียนไว้ชัดเจน เช่น หากเปรียบเทียบกับกฎหมายอาญา ก็จะมีการเขียนองค์ประกอบไว้ชัดเจนเนาะ เพื่อให้คนเข้าใจว่า เออ ต้องมีพฤติกรรมเช่นไร หรือไม่ต้องมีพฤติกรรมเช่นไร แต่กรณีมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยค่ะ มันเป็นนามธรรม มีลักษณะของการเปิดช่องให้ผู้มีอำนาจในการใช้อำนาจไปในทางใดๆก็ได้ ซึ่งเมื่อมันเป็นเช่นนี้เรื่อยๆเนี่ยนะคะ สังคมไทยเนี่ยจะอยู่ยังไง แล้วก็กลายเป็นว่านักการเมืองเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกสอยได้ตลอดเวลา ในทางตรงกันข้าม โรมบอกเราทำงานในสภามา ห้า ปี เราเปิดโปงข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันจำนวนมาก แต่วันนี้คนเหล่านี้ก็ยังอยู่สุขสบาย อ่ะ เอาง่ายๆ สวทรงเออย่างเงี้ย ก็ถามว่า <laughs> แล้วเป็นยังไง ก็อย่างที่เราเห็นกันถูกไหมคะ อะไรคือความเป็นธรรมต่อพวกเรา พวกคุณอาจจะไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกล พวกคุณอาจเกลียดพรรคก้าวไกลในหลายเรื่อง แต่พูดกันตรงๆว่าพวกคุณจะใช้อำนาจในทุกวิถีทาง โดยไม่สนใจว่าคุณธรรมทางกฎหมาย หลักการทางกฎหมายจะเป็นอย่างไร คุ้มจริงๆหรือกับการทำเช่นนี้นะคะ และ ยังได้พูดถึงเรื่องของการโพสต์ด้วยนะ คือบอกว่า เอ่อ คนเราอะค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าสมัยก่อนแต่ละคนน่ะโพสต์อะไรไปบ้าง ถูกไหม แล้วตอนโพสต์อะความรู้สึกนึกคิดเป็นยังไง ซึ่งบทบาทตอนโพสต์ Facebook แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางครั้ง ที่เราโพสต์ไปแล้วอะเราก็ลืมนะ แล้วก็ไม่ได้มีกฎหมายบอกไงว่าให้ลบ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่มันทำให้เราที่ไม่เคยมีมาตรฐานอะไรมาก่อน และใช้ข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากๆ ซึ่งหวังว่าจะสร้างมาตรฐานโดยเอาชีวิตทางการเมืองของคนเป็นมาตรฐาน คิดว่าไม่ยุติธรรมมากๆ คุณโรมทิ้งท้ายนะคะบอกว่าการที่จะไปตัดสิทธิ์ทางการเมือง ใช่ครับ สิ่งที่เราร่ำเรียนกันมามันไม่ใช่โทษทางอาญา แต่การที่คุณไปตัดสิทธิ์ไม่ให้เขาลงสมัครมันรุนแรงมาก รุนแรงจริงๆ สำหรับใครหลายๆคน เอาเขาไปขังยังรุนแรงน้อยกว่าการตัดสิทธิ์ทางการเมือง ในการลงรับสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตด้วยซ้ำไป